สวัสดีครับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตีสี่ ยี่สิบนาทีครับ ค่าเสี่ยงภัยอสมเดือนละห้าร้อยนะครับนะครับ เป็นของเดือนพฤษภา เดือนเมษาห้าร้อยเดือนเดือนพฤษภาห้าร้อย สองเดือนรวมเป็นพันนะครับ โอน ยี่สิบเอ็ด ตุลา มีอสมท่านใดเงินเข้าบ้างแล้วครับ มาคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ จะได้แสดงความยินดีด้วย เมื่อสักครู่มีอสมท่านหนึ่งนะครับ ที่ดูคลิปช่องโชคดีดอนยูทูบนี่แหละเป็นประจำก็คอมเมนต์มาแล้ว ว่าทำไมได้ห้าร้อย ทำไมไม่ได้ หนึ่งพัน เกิดอะไรขึ้น เพราะอะไร มีมีคอมเมนต์ถามมาเหมือนกัน เขาว่าเขาได้ไปแล้วห้าร้อยนะ กรณีนี้น่าจะเกิดจากการโอนผิดพลาดหรือเปล่า ต้องช่วงกลางวันมานี้ต้องไปถามเพื่อน เพื่อนๆที่เป็นอสมด้วยกันดูว่า มีใครได้ห้าร้อยไหม แล้วก็มีใครได้พันไหม ถ้ามีใครได้พันแสดงว่าถูกต้อง ถ้ามีใครได้ห้าร้อยแสดงว่ามีการโอนผิดพลาด หรือว่าเราไม่ได้เงินอีกห้าร้อยนั้น เขาให้เราเพียงห้าร้อยก็ได้ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเขามีการระงับการจ่ายอยู่นะ คือระบบมีการตรวจสอบเหมือนกันว่าให้ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เป็นคุณหมอของท่านนั่นแหละ รายงานส่งไปยังกรมสบสเหมือนกันว่าใครจ่ายใครไม่จ่าย ใครได้เต็มสองเดือน ใครไม่ได้เต็มสองเดือน ใครทำงานไม่ทำงานมีการระงับการจ่ายด้วยนะ ใครไม่ระงับการจ่ายได้เต็มทำนองนี้ ก็ใครได้ไม่เต็มพันก็ต้องไปถามคุณหมอของท่านว่า เกิดจากระบบโอนผิดพลาดไหม ถ้าเกิดจากระบบโอนผิดพลาดก็แจ้งคุณหมอว่าเราได้เงินไม่เต็มนะครับ แจ้งคุณหมอหน่วยบริการที่เราเป็นอสมนะครับ แต่ว่าถ้าได้ห้าร้อยได้ไม่เต็มพัน เพราะว่าเขาระงับการจ่ายของท่านเดือนใดเดือนหนึ่ง เนื่องจากท่านไม่เข้าเกณฑ์ได้เงิน อันนั้นก็คงจะไม่ได้เพิ่ม คงจะได้ห้าร้อยนี่แหละ เพราะเจ้าหน้าที่เขามีการระงับการจ่ายอยู่นะ ใครทำงานใครไม่ทำงาน ใครไม่เข้าเกณฑ์ได้รับเดือนใด เขามีเขามีการสำรวจมาจากกรมสบสให้เจ้าหน้าที่รพสตนี่ เจ้าหน้าที่หน่วยบริการที่เราเป็นอสมอยู่เนี่ยมีการระงับการจ่าย บางคนระงับหนึ่งเดือนให้หนึ่งเดือนทำนองนี้ บางคนไม่ได้เลยนะนะ ก็จะมีคนได้ครบได้ไม่ครบว่ากันไป ถ้าถ้าเกิดจากกรณีเจ้าหน้าที่ระงับการจ่ายนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เกิดจากเจ้าหน้าที่ระงับการจ่าย ท่านมีสิทธิ์ได้เต็มเลย แต่ว่าบังเอิญว่าโอนโอนให้ไม่เต็ม โอนให้ห้าร้อยทำนองนี้ ก็แสดงว่ามีการโอนผิดพลาด ระบบการโอนมีความผิดพลาด ก็ต้องไปแจ้งคุณหมอว่าระบบการโอนมีความผิดพลาดหรือเปล่า จึงได้ไม่ครบคุณหมอจะได้แจ้งกลับคืนไปกรมสบส กรมสบสจะได้ประสานงานกรมบัญชีกลางเพื่อ โอนให้เต็มในโอกาสต่อไปครับ เอาละครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้ได้เงินแล้วนะครับใครได้เต็มใครได้ไม่เต็ม อยู่ที่จังหวัดไหน ก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับจะได้แสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ